สวัสดีครับ มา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 เจอกันกับช่องสำราญบ้านนา คือเก่าเช่นเดิมอืม วันนี้ได้ ผักขามาอืมผักขาภาษาอีสาน ของคนกลางเขาเรียกชะอมนี่มาใส่ไข่เจียว เจียวไข่ใส่ชะอม ทำเองกินเองแซ่บเองนักเลงพอ แซ่บ ลงช้าหน่อยวันนี้ ฝนเหมือนจะตกก็ไม่ตกนี่ครับ อ่า อาจจะมืดหน่อยเด้ออย่าว่ากันเด้อ <laughs> นี่ อ่าโอเคหลังจากฝั่งนั้นสุกแล้วอ่าพลิกกลับเรียบร้อยมาดูฝั่งนี้นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ พลิกหน่อยพลิกหน่อยโคเล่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 เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ชอบแบบไหนตามสไตล์เราเลย หลังจากเสร็จเรียบร้อยมาตั้งโต๊ะนี่ก็จะมีข้าวสองกระสอบ ก็จะมี น้ำพริกกะปิอืม กินไม่หมดคืนนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หุงข้าวก็กินต่อได้ นี่ก็จะมี อันแหละ ไข่เจียวใส่ ชะอม แตงนี้ก็มาจาก พริกกะปิอันนี้ก็จะมีแหนม ปลาทูเอามาครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้กินต่ออีกครึ่งหนึ่งอ่า นี่ดูภาพเลยครับน่าอร่อยไหม จริงๆมันต้องเป็น มันต้องเป็นหอมมะลินะแต่ว่ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรขี้เกียจหุง จัดไปข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ได้อยู่ แค่นี้ก็แซ่บแล้วอย่าไปเรื่องมากกินแล้วก็แล้วกินแล้วก็นอน โอเคนะครับฝากไว้ ขอบคุณมากสำหรับคนที่ ติดตามหรือว่าดูขอบคุณครับ